สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่จะทำเมนูง่ายๆ ต้มจืดไข่น้ำค่ะ ไปทำกันเลย ตีไข่ทอดไข่ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตีไข่เรียบร้อยแล้วก็มาทอดไข่กันเลยค่ะ ว้าว ไข่ฟูสวยเลยค่ะ หอมมากเลย ตักใส่จานพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวไปหั่นผักก่อนนะคะ วันนี้แม่จะใส่เป็นผักกะหล่ำนะคะ เดี๋ยวไปหั่นผักก่อนค่ะ ค่ะ แม่ก็หั่นผักล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปทำกันเลย แม่ไม่มีคนอนะคะ แม่จะใส่เป็นรสดีนะคะ ใส่รสดีแทนค่ะ ใส่ผักเลยนะคะ ผักลงไปเลยค่ะ ต้มให้มันเปื่อย เดี๋ยวเราค่อยใส่ไข่ทีหลังค่ะ ผักแม่ก็เดือดแล้วนะคะ เปื่อยละ เดี๋ยวแม่จะปรุงใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ มันจะได้มีรสชาติออกหวานๆนิดนึง เดี๋ยวค่ะ ค่ะ มันเดือดแล้วแม่ก็จะใส่ไข่เลยนะคะ ไข่เราจะต้องตัดตัดด้วยนะคะ ให้มันเป็นชิ้นนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลย โอเค เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวก็ตักกินได้เลย อืม เดี๋ยวแม่โรยผักชีนิดนึงนะคะ ให้มันหอมหอม โอเค เสร็จแล้วปิดไฟตักได้เลย หน้าตาดูดีมากค่ะ ว้าว ไปกินข้าวด้วยกันค่ะ สดน้ำร้อนๆ
มีมือปีศาจ